Unbox DELL Pro 14 PC 14255 โน้ตบุ๊กสำหรับมืออาชีพที่ต้องการความคล่องตัวและประสิทธิภาพสูง ด้วยน้ำหนักเริ่มต้นเพียงแค่ 1.36 กิโลกรัม มอบความสะดวกในการพกพาอย่างไร้ข้อจำกัด ขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งนวัตกรรม AMD Ryzen 5 Pro 230 Processor ที่มาพร้อมกับสถาปัตยกรรม 6 Core 12 Thread และความเร็วสูงสุดถึง 4.9 GHz มาพร้อมกับ RAM 16 GB DDR5 ความเร็ว 5,600 เมกะทรานสเฟอร์ต่อวินาที และ SSD 512 GB ที่ช่วยในการเปิดปิดเครื่อง การถ่ายโอนไฟล์ หน้าจอขนาด 14 นิ้วแบบ IPS ความละเอียดแบบ Full HD Plus และเคลือบผิวหน้าจอแบบ Anti Glare ช่วยลดอาการล้าตาจากการทำงานต่อเนื่องยาวนาน การ์ดจอชิป AMD Radeon 760M ที่ทรงพลังสำหรับการประมวลผลด้านภาพและวิดีโอ คีย์บอร์ด backlit ภาษาไทย และปุ่ม Copilot Key ที่ช่วยให้เข้าถึงฟังก์ชัน AI ได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับการเชื่อมต่อที่ครบครันสำหรับองค์กร ด้วยพอร์ต RJ45 รองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต USB Type A 3.2 Gen 1 2 ช่อง HDMI USB Type C 2 ช่อง และ Combo Audio Jack แบตเตอรี่ความจุสูง มอบการใช้งานที่ยาวนานตลอดวัน และรองรับเทคโนโลยี Express Charge เพื่อการชาร์จไฟที่รวดเร็ว ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows 11 Pro จากโรงงานพร้อมใช้งานได้ทันที และอุ่นใจด้วย Dell Pro Support 3 ปี และแบตเตอรี่ Service Support 3 ปีจาก Dell สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BeShop